สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ มาแจ้งข่าวครม.เห็นชอบโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองนะคะ ก็คือตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรชาวไร่อ้อยเช็คง่ายๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ เตรียมจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้าน ภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใครได้รับสิทธิ์บ้าง สแกน คิว อาร์ Code ตรวจสอบสิทธิ์อ้อยได้เลยนะคะ จากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เห็นชอบโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย เพื่อซื้อปัจจัยการผลิตในฤดูกาลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม ภายใต้กรอบวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท อันนี้ไม่เกี่ยวกับเงินเยียวยาเกษตรกรนะคะ อันนี้เป็นเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยต่างหากนะคะ ซึ่งล่าสุดแฟนเพจสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรม ระบุข้อความว่ากระทรวงอุตสาหกรรมโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือว่าสอนนะคะ ได้มีการเตรียมจ่ายเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อย ภายในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนโยบายในการให้ความช่วยเหลือเป็นสองกรณีดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง วงเงิน หกพันห้าร้อย ล้านบาท ช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ส่งข้อมูลอ้อยเข้าน้ำเข้าโรงงานน้ำตาลทุกรายนะคะ รายละไม่เกิน ห้าพัน ตัน สอง วงเงิน สามพันห้าร้อย ล้านบาท ช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด เข้าโรงงานน้ำตาลทุกตันอ้อยนะคะ ซึ่งเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่จะได้รับการช่วยเหลือ ต้องมีการจดทะเบียนเป็นชาวไร่อ้อยตามพรบอ้อยและน้ำตาลทราย พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ และก็ต้องทำสัญญาส่งอ้อยเข้าโรงงานน้ำตาลก่อนเปิดหีบอ้อยนะคะ โดยสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของตนเองได้ง่ายๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ ตรวจสิทธิ์อ้อยนะคะ ทั้งนี้โครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนี้นะคะ สามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั่วประเทศประมาณ สองแสน ราย ซึ่งขณะนี้ สอน อยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรชาวไร่อ้อย คู่สัญญาที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ โดยจะสามารถส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.ได้ ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนและก็มีการอนุมัติจ่ายเงินต่อไปค่ะค่ะและนี่ก็คือโครงการดีๆนะคะสำหรับชาวไร่อ้อยก็คือโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ